ไปกันที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ เนรมิตสวนมิตรภาพ Friendship Garden ค่ะ ในสถานทูตอินเดียเพื่อกระชับความสัมพันธ์ค่ะ นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้นำทีมจัดสวนด้วยตัวเองค่ะ พร้อมกับทีมงานมากกว่าร้อยคน เข้าปรับปรุงภูมิทัศน์สวนมิตรภาพ สถานทูตอินเดียประจำประเทศไทย Friendship Garden ค่ะที่สถานกงสุลใหญ่ อาคารโอเชียนทาวเวอร์สอง ซอยสุขุมวิท สิบเก้า แขวงคลองเตยเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีนายนาเคสสิงห์ เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย อำนวยความสะดวกให้กับทางสวนนงนุชพัทยา ได้เข้าไปปรับปรุงภูมิทัศน์ พร้อมทั้งขอบคุณสวนนงนุชพัทยาที่สร้างสิ่งดีงามเสมือนดั่งมิตรไมตรี ระหว่างสองประเทศที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาก็ยังได้นำอุปกรณ์นำนักจัดสวนพร้อมต้นไม้นับพันต้น เข้าไปปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแนวคิด Friendship Garden ซึ่งถือว่าเป็นการจัดสถานทูตอินเดียประจำประเทศไทย เป็นสวนลำดับที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นสวนที่ สิบสี่ ที่เข้าปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะ